วันนี้วันที่สิบสอเป็นวันที่สิบข้าพเจ้าชื่อนายจักรพัฒ์ถิงชมพูขอถวา,ายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปรลิตและมนต์ต่างๆถวา,ายเป็นพระเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยาบูชาแด่พระแด่ครูบา อาจารย์ทั้งหลายขอจิตข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติะระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอบทที่หนึ่งชุมนุมบทสวดชุมนุมเทวดาสมนตาจาักกวาเลสุอัตราคัฉันตุเทวตาสัทธรรมมุมนิ ราชัสสะสุนันตุสักขโมระทางสักเคกาเมจะรูปเปคิริสิสาระเตชันจันตานิเขวิมาเนทีเประเทจะคาเมจะรูว้วนาคหาเนเคหาวัถุมะหิเกเต ภุมมาจายันตุเทวาชชะละทะนะวิสมียักขัดคันทับพันนาคาติทันตาสันติเจยังมุนีวะละวาจะนังสาทวโวมีสุรันตุ ธรรมสะสวนาการโลยามพระธันตาธรรมะสวนาการโลยามพระธันตาธรรมะสวนาการโลยามพระธันตาสองบทบูชาพระรัตนไตรอิม <temper> ินาสกาเลนะพุทธังอภิปุชยามาอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปุชยามาอิมินาสกาเลนะสังคังอภิปุชยามา 3. บทกาศพระรัตนไตรอรหังสัมมาสัมพุทโตพระขาวาพูดทธังพระขวาวันตังอภิวาเทมีสวะาา้ววาโตพระขาวตาธโมธรรมนามาซามีสุปฏิปานโนพระขวาวโตซาวกะสร้างโคสร้างคังนามามีสี่ บทสวดนมัสการสิทธิธคาถานโมตัสส萨ภะคโวตัวและหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสส萨ภะคโวตัวและหันโต,นตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสส萨ภะคโวตัวและหันโตสัมมาสัมพุทธัาห้าบทสวดไตรสัคขมณะปาฐะพุทธังสรานาังกชามิธรรมังสรานาังกาชามิสังฆังสรานาังกาชามิ พุทธิยมปีพุทธังสารนังขจชามิพุทธิยมปีทัมังสารนังคจชามิพุทิยมปีสั้งคังสารนังขจชามิตาติยมปีพุทธังสารนังขจชามิตาติยมปีทัมังสารนังคจชามิตาติยมปีสั้งคังสารนังคจชามิหกบทสวดสจะกิริยาคาถา นัตถิมีสรนนังอัญยังพุทโธมีสรนนังวังเอตินะสัจจวัชเนะโสทิมีโหตุสัพพานัตถิมีสรนนังอัญยังธรรมโมมีสรนนังวังเอตินะสัจจวัชเนะโสทิมีโหตุสัพพานัตถิมีสรนนังอัญยังสังโฆมีสรนนังวัง เอเตนะสัจจะวชเชนะโสที่มีหัตุสัพดาเจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมีสุดต,ตังเอตังสมายังภาเขาวัน

พระวันตังทัสสนายาภิกุสังคัญจะอักะโกจตุนังสุรายาสังขารเจวานังเอตตาจหูสีอัยงโคพคะวัสเกสุวิหารติกาติระวัตุสมิงอะหาวเนมหาตาภิกุสังเคนา สัตยุปัจจามเตหิพิกุสังเตหิสัพเพหิวะอรหันติหิทัะหิจะรุกทาตุหิเทวะตาเยปุเยนาสันนิปติตาหุนติปะขวันตังทัสศนายังพิกุสังขันจะ ຍານນຸນະມະຍັບຈິເຍນ a ພະຄ a ວະຕາຍຸປະສັງກະມັຍຍະມະອຸປະສ e ງກະເມ a ວາພະຄະວັນໂຕສັນຕິເກອັນເທກະປະທາພ ພາສາລີຕັງວ່າພາຮັງສຳມິດເຊຍແປວ່າເມສຸທາວາເຊສຸເວສຸທັນຕະລາຮິພະຄະວັນໂຕພຸເລໂຕພາໂຮມະໂຮມະສຸພະທະໂກຕາເທວະຕາພະຄະວັນຕະ เอกบันตังทิตาโคเอกาเทวตาปะกาวตุสันติจังคาทังอาศิมหาสเมยุปะวะนาทมิเทวกายาสัมาคตาอาคาบรมมิมังธรรมสัมยังสกีนาเยวะอปาลาสิตะสังมันติ อาตากอาปาลาเทวตาภาควันโตสันติเกยยิมังคาทางอาภา,ตตาสีตัตระภิฆวสสะมาทานหังสุจิตังอาตานุจัชุก,กับมะหังสุสารทิวเนตานิทหาเตวาินทะริยานิรักคันติปัตติธาตี อาชาโคอาปาลาเทวตาภคขวันตุสันติเจอิมังคาทาอภาสิเฉตรวะคีรังเฉตวะปฏิคังเยนทะคีรังโอหะจามาจีนิชาเตจรันติสุทาริมาราจักภูมิตาสุทันตาสุสีนาคาติ อัทธาโพอัปปาราเทวะตาภะคะวันโตสันติเกอิวะภทังอัาสิเยเกจิพุทธังสรณังคัตตาเตนะเตภะมิสันติอปายะอินภูมิายะมนุสังเทหังเทวะกายังปะริปุเสันติติ อาคาโคอาควาพิกุกามันเตสิเยผูเยนาพิกเวสุสุสสโกะธา,ทาทตุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนานยะพิกุสังขจายปิเตพิกเวอะเิสุอะติตามัฏฐานังอระหันโตอาสัมพุทธา เอสัมปิปะขาวันตังเอเตปะละมะเยวะทิวตาสันติปาตาอะหิสุสยยะทาปิไมหังอะเรเระหิเยเปเตภิกขเวพวิสันติอานาคาชาวัะชานังอรหันตุสัมมาสัมพุทธา ເທສັນຕີພະຄະວະຕານັງເອຕະປະລວທວຕສັນຕຕິຕາພະຄປິໄມมັງອຕະລະຫິອສາມີພິກຂະທການັງນາມາຕະສາມີພິກวທວກັ สามีพิกขเวเทวะกายานังนานมาม a ตังสนาทาสาธุกังมนาสิกาโลทะปิสติสามีติเอวัมพันเทติโคเทพิกขอาวโตัจจโสสูภาคาวาเอตาทาวจาพิโรกะมนุสากามิยั ตมหทัสสัตวาเวทจิตาคิดคาปราปันติติสมหิตาปูตุสิวะวัสสนารูมหังสาวสิสัมพุนปทาแต่มนัสสุธาวัปสันนามลาภิกโยปจัสเตนัตตวะวเนีกาปิราวถุเว

a pa ti sa tad mantata sank saha sang adhat tali cak tang ajah sasana manusah mata sesuhu apaye nan tamatthakung tisasasabha bhusah ahung tanda sapang apinyaya yavat rakkhitavana cakumata to aman ใจเจษวาภิกเจสาสันเนราเจเทวกายาอภิกันตาเทวิชานาทาวิกวโวเยโวหังกิตเตสานิกิริมิอนุภุสสะโสสัจสัทธาสาวะคาคุมากาปิราวดุทวา iti manto cuti manto wana manto yasa sino nothama na apikamu piku na miting wanang cha sahasa yakana nata wani no iti manto suti manto wana manto yasa sino nothama mana apikamu piku na สมิธิงวะนังสาตาคิลาติสัทธัสสะยักขานันตวันนิโนอิเตมันโตชุตตมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมูทะมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนังอิเจเตโซสหัสสหัสาอยากขานันตวันนิโน manto ju di man want yasasi udah mana kita kamuguna sam submitingwenang bisa Mita bacas tay kananawan no di manto si di manto want โอทัปานังพิปามุพิภูรังสมิติวนานังกุภิโรตร,ราชาคหิกโกภูตสสะสหส,ส,สินัสสาหิโยนังสัตตสหส,สังยาข้านังปาริยุปัสสาสติกุมภิรโรราชาคหิกโกภูตสาขาสมิติวนงัง ผู้เรีกมาขันจะทิสังราชาตตะรัตโทตัสสะสติขันธะภาลังอาทิปฏิมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะอห้วโยนทหามามหาปลาเอติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัจิโน โมทามานาภิกามุิกุนาจะมิติงว่านังทักขิเนจะจิสังราชาวิลุทธิโนสปัสสติผุมพัานทานังอาทิติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตัสภาวะวุทนามามหาตา ยติมันโตสุติมันโตมณัะวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกรรมุภิภุนาสัมิติวะนังปจิปัญจทิสังราชาวิลูปกโคปัสสสตินาคานังากิปปติมหาราชายัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหาวุยนทานามาหะพะลาเอเตอันโตสุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนมุทะมานาภิกขามุภิกขุนางสัวมิติงวานังอุตตะลัญจะทิสังอาชาภูเวโรตปัสสาสติ ยักษานังอาทิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสะพะหะวุยธานามามหาปลาอติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโอทะมานาภิกามุงภิกขุนางสัวมิติงวานัง เปโอลีมาจิสังทัตตาลทุทิคเนนะวิโรหะโกนาเจเนนะวิครุปะโคกตวิโรหุตลังทิสังจากตาโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโลทิสาทัดทานนะมานาอับขังทุกันิปปะปิตาวัตุเว เอสามะยาวินโนทาสาคุวันจะนิกาสัทธามายากุเนตุเวรูปะตะติโตสหจันทโนกามิสีทูจะกินนุทันตุนีคันตุจะอานาทูอุปะวันตุจะเทวะสีโตจะมารติ จิตสิโนจาคันตุโูนาลลราษชาโนสกุลอภูปัจจสิโพเทวาปิมพะลูสุริยะอันตรชาหะเอเตนันเนกาชาโนทันทาปาศภะราชุปิโมทนามาภิกามุงิโัวนางสัิติงอนัง อาคูนาภาสานาคาวิสาลาสหัสตจัตตัมภราสตตาลาอาคูปายาคาสหเยติพียามุนาทตารัตตาจัอาคูนาคายสสติโมเอลาวะโนมหาลาโคสุปะคาสมิติงวนัง yena fala sha sahasan halanti kipat kisha paki wisudha pak kumu yaha yasa sehwa nama capata cetela supanya ita te namang apa pada apa nama Banato chim mã cassi bútto thanh sanha hi u ba vaha yanta la nah ha si sarana mã càng su tang chitava rong ninh rita sâm asulasita tada lo wasa wasi de itimanto chassino การะกันชามาหาพิสม,มาอาสลาธานเวสาสาเวปจิติปุสุติจตหาราโสนาม,มุจิสหัสตานจักปักดิพพิตานังสัพเทว,เวิโรจนามกาสันในหิตวาพลิสนังลาหุอันทะปากมุ สมาธาโยธานิอันเตนติภิกขุนังสัมมิติงวานังอาโปจเทวาตะที่กิสติเตโยตถาคโมปะลุลาวาลูนาเทวาสโมทายัสสาสหะเอตากะรุณากายิกาภูเทวายัสสะสิโน ທະເສເຕທະສາທາກາຍະສັບເພນະນະຕະວนນິໂນເອດທິມັນໂຕຈຸຕິມັນໂຕວັນນະວັນໂຕຍະສາສິໂນໂມທະມາພິນາງສະນິັງເຫສະຫະຕິຈະສະ dan tasu panisa dewa dan dhamma kukula kita suli tasu dewa suli yama kukula ni kita wa aku mantap lalah วาสุนังวัสาวะเซโทสักโกปาคะโลลินทัสโทัสเสเทตาซาทากายสพีนานัตตะวันิโนเอติมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทามานาอะทิกามูพิหูนางสมุติวานัง อาทาภูสหภูเทวาสาลามัคคีสิคาดิวาอาลิตตกกาจโลชาจะอุมาบุปภิสทเสโนวารุละสะหกรรมาจะอัตุตาจานิชกาสุเลยะมุติลาภูภูวชัฏวณีสีโน သသေသသသနာသသိသလတဝနိမောယတိမန္တောသုတိမန္တောဝန္နဝန္တောသသသုနောမောတမလာភိကာမေភိကုနာသမိတေနံသမနာသဟသမနမနုသာမနုစတမ ติขาปะทูศิกาคูอาคูมโนปะทูศิกาอาทาคูฮาลายโยเยคาเยจารุหิตาวาสิโนตาลคามะทาลคาคูเทวายัสสินโนทัสิเตทัสชาทากายาสัพเพนะนะตวานิโน เอเตมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัตยโมโมรมานาพิกามุพิภูนางสามิติงวะนางสุกกาการุมหารุนาคูเบกนาสาสา ตะกันยะหาตามุกาหาปูเทวาตุจักขนาจะปามันตาหาลาคาชะอิสสัสกาจะยะสัสติโนทะนายังคาชะปาชุนโนยุสิสาอริสติทะัสเทตัสตาราญาสัพเพนานัตตวันนิโม อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทัปปนาภิกขามุภิกขุนางสาวิติวานังเทมิยะสุสัจจะยามาจัตติกาจายัสสสิโนสัมพิตะกะมาเสตาชุตินามาจัอสซาสวา นิมานาลาติโนอาคูอัตาคูบะลานิพิจาคาเสดิสัสสะตากญาสัพปีนานัตโตอานิโมยติมันโตสุติวันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกขามุพิโคนาสานิติวานัง ญาเจเทเท,ท,เท,ท,เว,ทเว,วานิกายาสเพนานัตวันนิโนานามันตะเยนาคันชุ่งเยจันเยตริตสาสะหะปะวุฒาชาติมักีลังโอตินนามา,าสวังตักเคโคขาตลังนาคังจันทังวะอสศาตาตะจัง สุปสัมมาปฏิญญากรณุตตายิทธิวโตสหะสันนังกมโรทิสสะเสสุปัสสะสมิติวะนังสหัสสัพพัมมะโกรกานายมหาพรัมมาปิติตะอุปะกัณโนสุทิ ທາຊີທາດອິດສ e ລາມາຜ a ້ a ະເທກອາວາສະຫວັດດີວັນນີ້ໃນເວີຊັນຊະມັບ m a ໂຕອາຄາຕາລິໂຕປະລີວາຕິໂຕເດຈາສ พันทะทะราเคนาพันตุโวสมันตาปิวาเลทะโหรุมุจิตตโกดินังยิติตมหาสิปัญญาภุนังอาเัยสยีปานิราตาลามหาจัรสัลังกตกวานะเยวาวัง Tapabu sakommeko tan yato sahabat suku takso pada waktu sangkuku siang sih tandas pagi gagang sekatjiwana atau kuma Datu aman Taji Sa sawasan นะเสนะอภิกันตาเตวิชชานาธะภิกขะโวเตจะอัปปะปะมะคะลุงสุตตวาพุทธัสสะศาสนาวิตตะละเคหิภกะมุงเนสังโฆมันติอัจจุยุงตะเปวิตัสสังฆานาพะยาติตายัสสะสีโน โมทานติสหภูติสวกเกิชนิสตาที